ตัวอย่างที่ 6 นะครับ จงหาสมการของไฮเพอร์โบลาที่มีจุดโฟกัสอยู่ที่จุด 13 0 และลบ 13 0 ครับ ความยาวแกนสังยุค 24 หน่วยครับ เรามาดูที่จุดโฟกัสก่อนนะครับ การที่จุดโฟกัสอยู่ที่ 13 0 และลบ 13 0 ก็พบว่าเป็นจุดโฟกัสที่เปลี่ยนตามแกน x นั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นค่าจุดโฟกัสที่เปลี่ยนตามแกน x ก็คือแกน x จะเป็นแกนตามขวางของไฮเพอร์โบลา เมื่อแกน x เป็นแกนตามขวางของไฮเพอร์โบลาก็คือไฮเพอร์โบลาแนวนอนนั่นเองนะครับ ตรงนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันจะทำให้เรารู้สมการครับ เมื่อแกน x เป็นแกนตามขวางก็จะทำให้สัมประสิทธิ์ของ a กำลังสองอยู่ข้างใต้ x กำลังสองและมีสัมประสิทธิ์เป็นบวก ส่วน y กำลังสองจะมีเลขที่อยู่ด้านล่างคือ b กำลังสองนะครับ และมีสัมประสิทธิ์ติดลบ ตรงนี้สำคัญนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ลำดับต่อไปจากการที่โจทย์บอกจุดโฟกัสก็คือออกด้านขวาและออกด้านซ้ายเนี่ยไป 13 หน่วยทำให้เราทราบค่า c เลยนะครับ และความยาวแกนสังยุคครับ แกนสังยุคก็คือแกนที่สั้น ซึ่งก็คือแกนที่มีความยาวเท่ากับ 2b 2b ตามที่โจทย์บอกคือ 24 หน่วย ดังนั้น b เป็น 12 ครับ ลำดับต่อไปเราจะหาค่า a ซึ่งเราจะใช้ความสัมพันธ์ b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองลบ a กำลังสองครับ แทนค่าเข้าไปครับ 12กำลังสองเท่ากับ 13กำลังสองลบ a กำลังสองดังนั้นเราได้ค่า a คือนำ 12กำลังสองหรือ 144 มาลบออกจาก 169 ได้ 25 นั่นเอง เก็บไว้นะครับ ได้ a เป็น 5 ครับ ลำดับต่อไปครับ จากสมการมาตรฐานที่เราวิเคราะห์ได้แล้วว่าไฮเพอร์โบลาแนวนอนนะครับ ข้างใต้ x กำลังสองคือ a เราก็มาแทนค่าครับ เป็น x กำลังสองส่วน 5กำลังสองข้างใต้ของ y กำลังสองก็คือ b กำลังสองเราแทนค่าเข้าไปก็คือ ลบกับ y กำลังสองส่วน 12กำลังสองจัดรูปแบบให้อยู่ในรูป d สวยงามนะครับ ก็คือ x กำลังสองส่วน 25 ลบกับ y กำลังสองส่วน 144 เท่ากับ 1 ครับ